สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนำเสนอนะคะ ตัวนี้เป็นผานพรวนนะคะ ตราช้างนะ รุ่น DH สอง สอง ห้า ซี Heavy นะคะ ตัวนี้นะเป็นผานพรวนใบยี่สิบสองจำนวนห้าใบนะคะสำหรับแทรกเตอร์นะคะ ตัวนี้นะ สามสิบ สามสอง สามสี่ ใส่ได้เลยนะคะสำหรับผานพรวนตราช้างมือสองตัวนี้ค่ะเป็นมือสองสภาพสวยนะคะ สีสันเดิมนะคะ ตัวนี้เดิมทุกจุดนะคะ ไม่ได้ล้างด้วยนะคะ สีสันสวยเดิม ไม่มีรอยออกรอยดำค่ะ ใบผานเต็มๆนะคะ นี่ค่ะ ใบผานนะคะทำการมาน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆค่ะ เป็นผานพรวนมือสองสภาพสวยนะคะ DH สอง สอง ห้า ซี ค่ะ ราคาเพียง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ ท่านใดมองหากันอยู่นะคะ ผานพรวนตราช้างนะคะ ใบห้าใบ ใบยี่สิบสองนิ้วนะคะ สอง สอง ห้า ซี ค่ะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สอบถามสั่งซื้อได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ นะคะ ร้านอยู่กำแพงเพชรนะ ราคานี้แถมส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลด้วยนะคะ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้นะ ขอบพระคุณค่ะ